รู้หรือไม่ครับว่าหากคุณได้ใบแดง คุณจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษายนที่ชายไทยวัย 21 ปีหลายคน ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารตามกฎหมาย จนทำให้กลุ่มชายวัย 21 ปี เกิดความสงสัยกันว่า หากพวกเขาได้ใบแดง พวกเขาจะต้องเจอกับอะไร และจะต้องรับมืออย่างไร และคลิปนี้ผมจึงได้นำประสบการณ์ตรง ในครั้งหนึ่งที่มีโอกาสได้รับใช้ชาติ ครั้งหนึ่งกับเขาเหมือนกัน ย้ำอีกทีนะครับนี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัว เพราะบางค่ายบางหน่วยที่ท่านจะได้สังกัดอยู่ อาจให้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน หรือเพียงคล้ายๆเท่านั้น และผมจะขอเล่าในแบบมุมมองบุคคลที่ 3 ตามแบบฉบับของช่องเจสมองกล นะครับ เมื่อราวต้นเดือนเมษายน พ.ศ. 2559 ชายหน้าตาดีวัย 24 ปี นามว่าเจสมองกล ได้เข้ารับการเกณฑ์ทหารหลังจากที่หลีกเลี่ยงมานานกว่า 3 ปี เพราะความเกเรของตัวมันเองนั่นแหละ หลังจากเดินเรื่องอย่างยากลำบากมากๆ ทั้งเข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขึ้นศาล ผลคือรอลงอาญา 3 เดือน ขอเตือนน้องๆนะครับ คนที่จะทำแบบเดียวกันกับผม บอกเลยว่า
อย่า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 
เพราะขั้นตอนการเดินเรื่องมันเยอะและยุ่งยากมากๆ เสียเวลากว่า 2 วัน ทั้งโดนจับขังและเดินเอกสารฟังคำพิพากษา จนสุดท้ายก็ได้มาคัดเลือก ในแบบที่ไม่ต้องจับใบดำใบแดงกันเลยทีเดียว เนื่องด้วยการพยายามหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร จนทำให้สิทธิ์ในการลุ้นของตัวผมนั้นหมดลง และผมจึงได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าร่วมกองทัพในทันที สุดท้ายผมก็ต้องทำใจรับชะตากรรม และมีเวลาทำใจอยู่พักใหญ่ จนหมดเดือนเมษายนล่วงเข้าสู่เดือนพฤษภาคมเหล่าชายฉกรรจ์ผู้ไม่เต็มใจรับใช้ชาติ เป็นส่วนใหญ่อะนะ เพราะชายไทยผู้ห้าวหาญยื่นร้องขอเข้ารับใช้ชาติก็ยังคงมีอยู่บางส่วน ทั้งหมดได้มารวมตัวกันช่วงเช้าตรู่ในวันนั้นณที่ว่าการอำเภอ ก่อนจะได้รับฟังคำปราศัยจากสัสดีอำเภอ และขึ้นรถต่อไปยังศาลากลางจังหวัดขอนแก่น เพื่อจัดเรียงแยกภูมิลำเนาทหาร และผมโดนมทบ.12 ปราจีนบุรี ก่อนที่จะรวมพลขึ้นรถในช่วงบ่าย 2 โมง หลังจากการเดินทางอย่างยาวนานหลายชั่วโมง ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงมทบ.12 จังหวัดปราจีนบุรี ในช่วงราว 3 ทุ่มเศษ พวกเขาจะพาเรามารวมตัวกันอยู่ โดมที่ไว้ใช้สำหรับการรวมพล หรือไว้ทำอะไรสักอย่างที่ใหญ่มากๆ การรวมตัวกันจากชายทั่วประเทศผู้มีชะตากรรมเดียวกัน คือการเป็นทหารประจำการณจังหวัดปราจีนบุรี และยังเป็นการรวมพลเพื่อแยกเหล่าแยกหน่วยต่างๆ กระจายทั่วจังหวัด ภายในที่แห่งนี้มีเหล่าทหารชั้นประทวนพลทหารและนายทหารสัญญาบัตรอยู่บางส่วน ยืนอยู่บริเวณโดยรอบ โดยเฉพาะพลทหารที่สวมหมวกรองใน ติดสัญลักษณ์กรงจักร ยืนเรียงแถวตอน 4-5 แถว เพื่อมารอรับลูกศิษย์ของเขา เพราะพวกเขาเหล่านี้จะเป็นทั้งครูและที่ปรึกษาให้กับพวกคุณ หลังจากนั้นผู้ควบคุมจะประกาศชื่อและหน่วย ตามด้วยเสียงตะโกนขานรับและยกมืออย่างพร้อมเพรียงกัน ของกลุ่มพลทหารผู้ช่วยครูที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ หลังการแยกเหล่าแยกหน่วยจนครบแล้ว แต่ละหน่วยก็จะนำพาพวกเราไปยังหน่วยต่างๆที่เราได้สังกัดอยู่ หลังจากไปถึงก็จะรวมตัวกัน เพื่อตรวจสารเสพติด ตัดผม รับชุดฝึก และอุปกรณ์ส่วนตัว อาทิเช่น ถังน้ำขัน สบู่ ยาสีฟัน แฟบ ไม้แขวนผ้า ผ้าเช็ดตัว และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนสิ่งของที่เรานำติดตัวมา ทางหน่วยจะตรวจยึดและเก็บรักษาไว้ให้อย่างดี เพื่อรับคืนหลังจากที่เราจบหลักสูตรทหารใหม่ 10 สัปดาห์ หลังจากที่รับชุดและอุปกรณ์เรียบร้อย ตอนนี้จะเป็นประสบการณ์ใหม่ของพวกคุณ เพราะคุณจะต้องเปลี่ยนชุดและปาหำโชว์ท่ามกลางสายตากว่าหลายร้อยคู่ บอกเลยว่า Grand Opening
Nope.
และจะมีการคัดชื่อเพื่อแยกกองร้อยอีกที พร้อมกับแยกหมวดในเวลาเดียวกัน หลังจากนั้นพวกเขาจะพาเราเดินแถวไปที่โรงนอนทหารใหม่ เพื่ออาบน้ำและเตรียมตัวเข้านอนปาหำอีกแล้ว ใน1สัปดาห์แรกนี้จะยังไม่มีการฝึกอะไรมากมาย จะมีเพียงการฝึกระเบียบเบื้องต้น ซ้ายหัน ขวาหัน การเดินแถวที่พร้อมเพรียงกัน เพื่อปรับสภาพร่างกายให้คุ้นชิน ประกอบด้วยการอ่านท่องจำ สอบสอน กฎระเบียบ และชั้นยศต่างๆ ถึงแม้ในช่วงสัปดาห์แรกนี้ จะยังไม่มีการฝึกอะไรที่เข้มข้นมากมายนัก แต่คุณจะสัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากครูฝึกประจำหมวดของคุณนั่นแหละ และการทำโทษหรือแดกจะเริ่มพิสดารขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ หลังจากผ่าน1สัปดาห์นั้นมาแล้ว การฝึกก็จะเริ่มเจ้มจ้นมากขึ้น ทั้งบุคคลท่ามือเปล่า หรือท่าหันท่าเดิน ท่าทำความเคารพ ถอดหมวกลุกนั่งหมอบพัก การออกกำลังกายที่เพิ่มความเยอะของจำนวนระยะและเวลา ทุกรายละเอียดจะเริ่มมีการทำโทษหากคุณทำไม่ได้ และหากคุณเป็นคนที่ ทำไม่ถูกเข้าใจยาก สอนแล้วสอนอีก คุณอาจจะโดนบ่นจากสายตาของเพื่อนๆของคุณในหมวดเดียวกัน เนื่องจากส่วนใหญ่เมื่อเกิดข้อผิดพลาด และต้องมีการทำโทษ ทั้งหมวดมักจะต้องรับผิดชอบร่วมกัน เพราะความเชื่อที่ว่าจะทำให้ทั้งหมวดสามัคคีกันมากขึ้น เพราะเหตุนี้จึงอาจทำให้เพื่อนในหมวดขิวคุณขึ้นมาทันที บางรายอาจจะโดนเดี่ยวเนื่องจากมึนมากจนเกินไป รองเท้าคอมแบทบูทสุดแสนสง่า อาจพุ่งทะลวงบักแอล โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว ก็อาจเป็นได้ การฝึกของเหล่าทหาร ความสามัคคีนั้นถือเป็นความสำคัญอย่างมาก หากเกิดความบาดหมางขึ้นจนถึงขั้นลงไม้ลงมือ หรือเพียงแค่ผู้ช่วยครูประจำหมวด สัมผัสได้ถึงพลังงานอำมหิตที่คุณทั้งคู่ส่งถึงกัน พวกคุณก็จะโดนปรับทัศนคติและรับประทานในทันที และโทษของการทะเลาะวิวาทค่อนข้างที่จะหนักและนานเอาเรื่อง เพราะถือเป็นความผิดร้ายแรงในการเป็นทหาร ขอเตือนไปถึงผู้ที่ยื่นใบสมัครร้องขอนะครับ ให้คิดดีๆเสียก่อน หากคุณศึกษามาดีในทุกมิติแล้วพบว่าตัวเองรับได้ ก็จงลุย อนาคตดีๆรอคุณอยู่ แต่ถ้าคุณร้องขอเพราะคิดว่าจะเข้าไปเท่นั้น บอกเลยว่าตำแหน่งงานนี้ไม่สามารถลาออกได้ หลังจากฝึกแบบนั้นมาสักระยะหนึ่งล่วงเข้าสัปดาห์ที่ 3 จะมีการจัดพิธีต้อนรับทหารใหม่ ก่อนวันพิธีจะมีการซักซ้อมสวนสนามโชว์ และมีการอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ได้ เพื่อโทรหาคนที่บ้านให้มาเยี่ยมในวันพิธีได้ และนั่นจะเป็นครั้งแรกที่คุณและญาติๆของคุณ ได้พบหน้ากันหลังจากไม่ได้เจอกันมานานถึง 3 สัปดาห์ หลังจากเสร็จพิธีในวันนั้นหน่วยฝึกจะอนุญาตให้คุณเข้าพบญาติด้วยการประกาศชื่อประมาณว่า พลทหารเจสมองกล พบญาติที่หน้าหน่วยฝึก ประมาณนี้ และเมื่อคุณรู้ว่าเป็นชื่อของคุณ คุณก็จะต้องวิ่งเข้าไปเพื่อรายงานตัวเพื่อขอเข้าพบญาติประมาณว่า กระผมพลทหารเจสมองกลบอกต้นสังกัดตามด้วยขออนุญาตพบญาติครับ ประมาณนี้นะ ในระหว่างรอเรียกชื่อ เขาจะให้คุณตั้งแถวรออยู่หน้าหน่วยฝึก ท่ามกลางสายตาบรรดาญาติๆของเหล่าทหารหลายร้อยชีวิต จังหวะนั้นไม่ว่าจะแดดร้อนสักแค่ไหน คุณก็จะมีแรงและกำลังที่จะยืนนิ่งโชว์อย่างแน่นอน เพราะญาติทหารใหม่โดยเฉพาะบรรดาเมียทั้งหลาย บอกเลย บวกกับความเป็นชายกลัดมัน ที่ไม่สามารถระบายออสมาแล้วกว่า3สัปดาห์ จะทำให้บรรดาเมียๆของเพื่อนของคุณ สวยคูณ10ขึ้นไปเลยทีเดียว เมื่อการเรียกชื่อการขอเข้าเยี่ยมญาติจนครบแล้วจะมีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ญาติไม่สามารถเข้ามาเยี่ยมได้ ซึ่งมองแล้วเป็นภาพที่เศร้าอย่างมาก เราที่มีญาติมาเยี่ยมสามารถพาเพื่อนเหล่านี้ไปนั่งคุยนั่งกินกับเราได้1คน บางส่วนที่เหลือก็จะถูกครูฝึก พาไปทำกิจกรรมสันทนาการร้องเพลงหรือเล่าเรื่องการมาเป็นทหารให้บรรดาญาติๆได้ฟัง ส่วนที่เหลือก็จะได้รับอนุญาตให้นั่งลงตรงจุดที่เขายืนอยู่นั่นแหละ แล้วจะให้ปรบมือสร้างจังหวะให้กับคนที่ออกมาร้องเพลง คำเตือน ในวันนั้นนะครับพยายามกินอาหารที่ญาตินำมาแต่น้อยนะครับเพราะเที่ยงนี้อาหารของสุตกรรมหรือโรงเลี้ยง จะเยอะและน่ากินเป็นพิเศษและพวกคุณจะต้องกินอาหารบนโต๊ะให้หมด เพราะถ้าหากไม่หมด หลังจากที่บรรดาญาติๆของคุณกลับไปหมดแล้ว บันเทิงแน่นอน ตัดไปอย่างรวดเร็วครับหลังจากผ่านสัปดาห์นั้นมาถึงแม้จะมีการให้เยี่ยมญาติอยู่บ้างแต่การฝึกก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และคุณจะเริ่มเห็นพฤติกรรมของเพื่อนๆของคุณแต่ละคน นิสัยใจคอที่แท้จริงความเหน็ดเหนื่อยและความหิวการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอบวกกับความกดดันที่ครูฝึกมอบให้กับพวกคุณจะผลักดันเอาความเห็นแก่ตัวของแต่ละคนออกมาให้อย่างเห็นได้ชัดจนทำให้พวกคุณเริ่มแตกแยกจนทำให้หมวดมีผลงานที่แย่สุดท้ายพวกคุณก็จะโดนแดกและกลับมาสามัคคีกันเพื่อทำผลงานให้ทีมมีผลงานได้ดียิ่งขึ้นในช่วงนี้ตัวผมเองก็เริ่มโดนมือโดนตีนเข้าบ้างแล้วจะเริ่มมีการฝึกร่วมกับอาวุธปืนประจำกายมีการเบิกปืนออกจากคลังอาวุธที่อื่นผมไม่รู้ว่าใช้ปืนอะไรแต่ที่นี่คือ Travel Try 21 เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมมาตรฐานนาโต้ขนาดลำกล้อง 5.56 มิลลิเมตร แล้วหน่วยของคุณล่ะใช้ปืนอะไร การฝึกร่วมกับอาวุธปืนนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะมีการอนุญาตให้ใช้กระสุนจริงนั้นคุณจะต้องฝึกยิงด้วยปากเสียก่อนคือ
เหนี่ยวไกแล้วตะโกนว่า ปั้งปั้ง อะไรประมาณนั้น
พร้อมกับเรียนรู้ส่วนประกอบต่างๆชิ้นส่วนและกฎความปลอดภัยในการใช้อาวุธปืนคือห้ามเล็งปลายกระบอกปืนเข้าหาสิ่งมีชีวิตโดยเด็ดขาด และห้ามปลดห้ามไกก่อนได้รับอนุญาต ไม่ว่าปืนนั้นจะมีกระสุนหรือไม่ก็ตาม หากตรวจพบฝ่ามือลงหัวลั่นแน่นอน นอกจากนี้คุณจะได้รับการฝึกเล็ง ฝึกถอดประกอบ และฝึกทำการรบแบบหมวดหมู่ ชุดปฏิบัติการขนาดเล็ก แผนที่เข็มทิศ ระบุพิกัดปืนใหญ่ การฝึกเป็นเชลยศึก อันนี้ผมไม่ทราบว่ามีทุกที่หรือเปล่านะ แต่ที่นี่มี การฝึกเป็นเชลยศึกนั้นคุณจะโดนทรมานเพื่อจำลองเหตุการณ์ เพื่อทดสอบความอดทน โดยการถอดเสื้อปิดตา และมือไขว้หลัง หมอบลงกับพื้น พร้อมกับการทรมานทุกอย่างที่จะทำให้คุณคายความลับออกมา และจะมีการตะโกนถามอยู่อย่างต่อเนื่องว่า พวกมึงเป็นใคร หัวหน้ามึงชื่ออะไร อยู่ไหนวะ หากคุณต้องการที่จะหยุดความทรมานนี้ คุณจะต้องบอกข้อมูลแบบตรงๆ แล้วพวกเขาจะปล่อยคุณ แต่คุณจะไม่สามารถสอบผ่าน และวนกลับมาสอบใหม่อีกครั้งเหมือนเดิม แต่หากคุณเป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณการเป็นทหาร คุณพูดได้เพียงว่า ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ครับ เมื่อครูฝึกแน่ใจแล้วว่า คุณไม่ยอมแน่ๆที่จะเปิดเผยความลับ พวกเขาก็จะปล่อยคุณ และคุณสอบผ่าน การฝึกจะหนักขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงช่วง2สัปดาห์สุดท้าย ในช่วงสัปดาห์นี้จะไม่มีการเยี่ยมญาติเกิดขึ้น และการฝึกจะเริ่มเบาบางลงในช่วงนี้ เพราะในห้วงนั้นคุณจะต้องเตรียมตัวสอบ ทั้งข้อเขียนอาวุธปืนและบุคคลท่ามือเปล่าบุคคลท่าอาวุธ แถวชิด และทักษะทุกอย่างที่คุณได้ร่ำเรียนมาใน 8-9 สัปดาห์ และหลังจากที่ผู้คุณสอบทุกอย่างจนผ่านกันหมดแล้ว หลังจากนี้คุณและเพื่อนๆของคุณก็เตรียมตัวขึ้นกองร้อย ไปเจอกับเรื่องราวใหม่ๆอีกมากมาย กว่าจะได้สบายก็ต้องรอเป็นพี่รองหรือพี่ใหญ่กันนู่นแหละ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงของผมเอง แม้จะไม่ได้เล่ารายละเอียดทั้งหมด แต่ก็รวบรวมส่วนสำคัญมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง เพราะถ้าจะจับทุกรายละเอียด ก็คงต้องทำกันสัก 10 EP ได้ แต่ผมขี้เกียจทำเลยรวบๆมาสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยกันด้วย แต่ตอนนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ